น็อตวรฤทธิ์ลั่นแบบนี้ในรายการแฉหลังไอติมและเพชรกรุณพลสส พรรคก้าวไกลพูดถึงหมู่หนึ่งร้อยสิบสองกับการยกเลิกการเกณฑ์ทหารบอกเลยอึ้งกันทั้งสตู เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนจับตากันอย่างหนักสำหรับเรื่องของหมู่หนึ่งร้อยสิบสองและการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ซึ่งล่าสุดไอติมพริษฐ์วัชรสินธุและเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณสส พรรคก้าวไกลซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาพูดคุยเรื่องราวทางการเมืองเกี่ยวกับพรรคก้าวไกล อีกทั้งพูดคุยถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทางรายการแฉที่มีมดดำคชาภา น็อตวรฤทธิ์และดีเจดาด้าวรินดาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ น็อตตอบกลับไอติมเอาไว้แบบนี้ทำเอาอึ้งทั้งสตู โดยมีบางช่วงบางตอนด้านเพชรกรุณพลได้พูดถึงเรื่องของหมู่หนึ่งร้อยสิบสองเอาไว้ว่าหมู่หนึ่งร้อยสิบสอง หรือยกเลิกเกณฑ์ทหารที่บอกเราสุดโต่งอังกฤษก็มีญี่ปุ่นก็มีสุดโต่งไหมสวีเดนเดนมาร์กก็มี มีเจ้ามีกฎหมายที่คุ้มครองเจ้าแล้วก็มีการยกเลิกเกณฑ์ทหารมีสมัครซึ่งถ้าบอกสุดโต่ง แล้วเจริญแบบนั้นเราไม่อยากสุดโต่งกันเหรอเขามีแบบนั้นมาเป็นหนึ่งร้อยปีแล้วคิดว่าเราเร็วหรือช้าเกินไปเราตามโลกไม่ทันหรืออีกสองร้อยปี เราค่อยก้าวไปแล้วค่อยทันเขาในวันนี้อย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่งทางน็อตก็ได้ตอบเอาไว้ว่าไอ้สิบสี่ล้านเสียงที่เลือกคุณมาเนี้ย มันไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการจะเปลี่ยนหมู่หนึ่งร้อยสิบสองนะเขาต้องการซื้อนโยบายส่วนหนึ่งของคุณอย่างเรื่องของ สามพัน บาทหรือยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ทุกคนที่อยากเปลี่ยนกฎหมายข้อนี้ เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าจะต้องเปลี่ยนตามทันโลกคนอื่นเขาประเทศไทยก็เป็นประเทศไทย เรามีรากเหง้าของเราเพชรกรุณพลลั่นถึงน็อตหลังจากพูดจบน็อตก็ยังบอกด้วยว่าอย่างวันนี้เดี๋ยวเชื่อว่าตูก็โดนเต็มเลยเนี่ย ตอนไลฟ์ตูก็โดนด่าและยังได้พูดต่อว่าคุณผู้ชมผมเป็นพิธีกรนะครับมีหน้าที่นำเสนอและสอบถาม งานนี้ด้านเพชรถึงกับลั่นแต่ถ้าไม่เป็นพิธีกรผมว่านะครับซึ่งน็อตก็ตอบกลับไปว่าทำไม่ได้แล้ว ด้านเพชรถึงกับลั่นอีกครั้งว่าทำได้เลิกงานแล้ว ตอนกลางคืน